คนอยากหายเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวจะสอนให้หนูแล้วก็หนูกลับไปดูแลแบบที่พี่เอื้อมบอกนะคะ น้องเป็นคนรูปเล็บเท้า
เขาคน
นิ้วจะ
เข้ามาพร้อมกันเดี๋ยว
แหลม น้องห้ามตัดตามโค้งของเล็บ
พี่ไป เข้ามา
ตัดก็คือ ตรง ปูคนนั้นเขานัดไว้กี่คน
สองคนจ้ะเดี๋ยวบอกมาแล้วเดี๋ยวพี่ก็ไปเดี๋ยวเรียกเขามา
นิ้วกระดกมากเลยเดี๋ยวก่อน ไม่ต้องเกร็งนะ
นิ้วกระดกมาก
ใช่
เกร็งเลย
ต้องเกร็งนะ
ผมนอนแรก
นอนตัดใช่ไหม
โอ้ นี่ถือว่าหนักนะคะ
ก็หนักนะผ่านกล้องมันจะน่ากลัว
เมื่อก่อนเป็นหนักกว่านี้
อือฮึ
แบบเนื้อแบบปูดขึ้นมา
อ๋อ อันนี้เขา ทาแอลกอฮอล์ทายาเหลืองแก้อักเสบ
นิดนึง ไหวไหม โอเค ออกแล้ว
โอ้โห
ยกดูดิ
โอ้โห
เธอดู
ต้องเข้าไปดูในรูปแบบ
นะ
เห็นแต่ในคลิปไม่คิดว่ามันจะมีอย่างนี้จริง
ก็ ลองดู
ๆอย่างกับฟันปลาฉลาม
อ่ะส่วนตรงนี้ เอือกเลยเหรอ
เหือก
เมื่อกี้เจ็บไหม หืม
อะไรนะครับ
เจ็บไหม
เมื่อกี้อะ
เจ็บครับ
แต่ว่าหายแล้ว
ใช่ ดูดิ เล็บเขาจมมาก คงตัดตลอด ยังลูกหนึ่งสอง หืม ออกมานะ อ่ะหนูดูนะ หนังพวกนี้ต้องตัดออก เคลียร์ออก
ก็คือ เล็บเมื่อกี้ก็หลุดออกไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เหลือแค่หนัง
หนังพวกนี้หนูต้องเลาะออก
กลัวเลาะผิดจังเลย
แช่น้ำแล้วก็เลาะออก แล้วก็ใส่ยา โล่งไหม
ดีครับ
หนูพี่เอื้อมรบกวนปิดให้พี่เอื้อมหน่อย